ยังไง <laughs> ลงแข่งเลยเหรอ เออ ลงแข่งเอาตัวรอดแล้วนะอย่างนั้นอ่ะ อย่างนี้ค่ะ กรณีแบบเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่เพิ่งเกิดเนาะ มันเกิดมานานแล้วแหละ แล้วก็มีการฟ้องคดีต่อศาลมาเยอะมาก ฟ้องคดีต่อศาลบ่อยมาก หลักการเดียวกันนะ ไม่ใช่แค่รองอย่างเดียวนะ รวมถึงใครด้วยคะ เลขาที่ปรึกษา เพราะที่มามาจากที่เดียวกันคือ มาจากการแต่งตั้งของนายกไง อ่า ประเด็นก็คือศาลบอกแบบนี้ค่ะ ศาลบอกว่า เคสที่ถูกปลดนะนะ เคสที่คนเหล่านี้กลุ่มคนเหล่านี้ถูกปลด ศาลบอกว่ายังไง ศาลบอกอย่างนี้ ศาลบอกว่า ตามกฎหมายจัดตั้ง นึกภาพตามสิ ตามกฎหมายจัดตั้ง กำหนดให้นายกมีอำนาจ แต่งตั้ง ถูกต้องค่ะ ต้องแต่งตั้งก่อน พี่ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งผลีผลาม แต่งตั้ง แต่งตั้งใครได้บ้างคะ มา รองใครอีก เลขาใครอีก ที่ปรึกษาตามที่กฎหมายกำหนด แต่งตั้งได้ทำอะไรได้อีก ถอดถอนก็ได้ เขาใช้คำนี้ แต่งตั้งและถอดถอนค่ะ ได้บอกเหตุแห่งการถอดถอนไว้ไหม ว่าถอดถอนเพราะกรณีอะไรได้บอกไหม กฎหมายได้กำหนดไหม กฎหมายจัดตั้งได้กำหนดไหม ไม่มี ไม่มี นั่นหมายความว่าตามกฎหมายจัดตั้งกำหนดให้นายกมีอำนาจ แต่งตั้งและถอดถอน โดยไม่ได้บอกเหตุแห่งการถอดถอนไว้ นั่นหมายความว่านายกจะถอดถอนด้วยเหตุผลใด ก็ได้ เสียงสูงอีก ก็ได้ ก็ได้ ศาลบอกอย่างนี้ค่ะพี่ ศาลบอกว่า แหมบางทีเรียกพี่ก็ไม่สบายใจหลายคนก็น้อง นะคะ พี่ๆน้องๆแล้วกันนะคะ ศาลบอกอย่างนี้ค่ะ ศาลบอกว่า การที่นายกจะพิจารณาแต่งตั้งใครมาเป็นผู้ช่วยเหลือ ผู้ช่วยเหลือนะ การที่นายกจะพิจารณาแต่งตั้งใครเป็นผู้ช่วยเหลือ มันเป็นเรื่องของความไว้วางใจระหว่างกัน มันเป็นเรื่องของความไว้วางใจระหว่างกัน เราไว้วางใจคนนี้ เราก็เลยแต่งตั้งคนนี้มาเป็นผู้ช่วยเหลือ เมื่อวันหนึ่ง เราหมดความไว้วางใจในคนนี้แล้ว ศาลใช้คำนี้เลย เมื่อวันหนึ่งเราหมดความไว้วางใจในคนคนนี้แล้ว ไม่ว่าโดยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง หรือหลายเหตุผลประกอบกันก็แล้วแต่ นายกย่อมมีอำนาจ ปลดได้ถอดถอนได้ ถอดถอนได้ รองทำอะไรได้บ้าง อันนี้คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะคะ ปลดได้ค่ะ ข้อสอง คำถาม แล้วรองทำอะไรได้บ้างคะ มาค่ะ ทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง ยังไม่ได้ประโยคที่ถูกใจเลย ทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง ทำใจ ทำใจจริงๆไม่ได้พูดเล่นอันนี้เรื่องจริงเลยทำใจทำใจให้รู้ว่าเรามาจากไหน เรามายังไง นะอ่าและสอง ทำอะไรอีก นั่นแหละทำดีดิ ทำดีต่อไป ทำดีต่อไปถ้าดีจริงสมัยหน้าเป็นยังไง เจอกันเจอกันเจอกันนะนายกไปรองไปด้วยไหมนายกลาออก ต้องยื่นลาออกไหม ท่านนายกจะลาออกแล้วกระผมอยู่ไม่ได้กระผมขอยื่นลาออกต้องยื่นไหมคะ ไม่ต้องยื่นค่ะเรียนเชิญค่ะ